วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
ไม่รู้ว่าจะเป็นไปตามสำนวนไทยที่พูดกันว่าหมูเขาจะหามดันเอาคานเข้ามาสอดหรือไม่เมื่อคุณสุภาปิยจิตติรองปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการว่าด้วยการพัสดุด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์หรือจะแปลง่ายคือคณะกรรมการที่จะดูในเรื่องของการประมูลผ่านทางวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ได้ทักท้วงไปยังคณะกรรมการกสทช.ว่าการประมูลคลื่น 3G ให้กับ3บริษัทนั้นน่าจะเข้าข่ายการฮั้วเพราะคลื่นที่มีอยู่ก็พอดีกับผู้เข้าประมูลซึ่งอาจจะนำไปสู่การทำผิดกฎหมายและคณะกรรมการกสทช.จะต้องรับผิดชอบแต่ปรากฏว่าวันนี้คณะกรรมการกสทช.ก็เรียกตัวแทนทั้ง3บริษัทมาลงนามเซ็นสัญญาทันทีถ้าตามสำนวนก็เรียกว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนก็ต้องดูกันต่อเลยครับงานนี้ผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมรายงานครับ